ใส่ลงไปเลยนะทุกคน กลิ่นหอมมากเลยทุกคน ถ้วยนะทุกคน นี่ทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อย สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่หน้าตลาดรัตนากรนะทุกคน วันอาทิตย์คนเยอะมาก
ได้นะครับสวัสดีครับ
ดูซิว่าวันนี้จะได้วัตถุดิบอะไร ไปกันเข้าตลาดแล้วทุกคน คนเยอะ ปลาดุกวันนี้ปลาดุก เอาเมนูปลาดุกดีกว่าเอาปลาดุกสองตัวครับ ก็แกงนะ วันนี้ได้เมนูปลาดุกนะทุกคนได้ปลาดุกเอาปลาดุกสองตัว ปลานิลสดๆเลยนะครับทุกคน มีปลาไหลด้วยนะทุกคนปลาไหลสดๆเลยเนี่ย ยังไม่ตายเลย โลวันนี้ก็เมนูแกงปลาดุกใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคนเลยหาซื้อใบมะขามอ่อนมา เดี๋ยวเอาใบมะขามอ่อนนะครับ นี่ใบมะขามอ่อนนู่นนะทุกคน ขายเยอะมาก ได้แล้วทุกคนใบมะขามอ่อน ไก่บ้าน นก ปลาไหล วันนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากตลาด คนเยอะมากๆทุกคน ได้ปลาดุกแล้วทุกคน กลับกัน เราซื้อใบมะขามอ่อนไปแล้ว มันไม่พอ เราก็เลยมาจะมาเด็ดใบมะขามอ่อนเพิ่มนะทุกคนข้างทางเยอะแยะมากมาย <laughs> นี่ทุกคน ใบมะขามอ่อนเยอะมากๆ เด็ดเอาได้เลยนะ เจ้าของเขาไม่หวง เยอะมากเลยทุกคน ใบมะขามอ่อนทั้งนั้นเลยนู่นนู่น ตอนนี้ก็น้ำร้อนเดือดแล้วนะทุกคน ทีนี้ก็เมื่อไม่มีแล้วนะทุกคนเราไปแกงกัน let's go ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน จะผัดพริกแกงให้หอมนะ ใส่พริกแกงลงไปนะทุกคน ใส่พริกแกงให้หอมเลยนะ นี่เราจะใส่พริกผงมาด้วยนะทุกคนมาจากประเทศเมียนมานี่ ใส่ลงไปเพิ่มอีกสีสันจะได้มากขึ้น หอมแล้วก็ปลาดุกใส่เลยนะทุกคน ปลาดุกใส่แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ใส่น้ำซุปนิดหน่อยนะทุกคน ใบมะขามอ่อนก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน เราใส่ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ความเปรี้ยวมันจะได้ออกมา ผงขึ้นแล้วนะทุกคน ใส่น้ำปลานะ น้ำปลาสองกระบวยเล็กไปเลยทุกคน เราจะจัดผงปรุงรสนี่ก็แล้วแต่ชอบนะทุกคนใส่แค่นี้พอนะ รสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคนใส่เข้าไป ใส่เกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะทุกคน กลิ่นหอมใบมะขามอ่อนนั้นเนี่ย อืม น่ากินมากๆเลยอ่ะ กลิ่นหอมมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ใส่มัสลาลงไปสักหน่อยนะทุกคนกลิ่นจะได้หอมนะนี่ เครื่องเทศนี่ มาจากพม่า ใส่ลงไป ใส่ครึ่งห่อพอนะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยนะทุกคนปิดไฟนะ แล้วก็ใส่จาน ก็ใส่ถ้วยนะทุกคน นี่ทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อย แกงปลาดุกใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคน ลองมาไปทำดูอร่อยทำง่ายๆนะ น่ากินมากๆเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลงลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะทุกคน ลาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม